สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำคลาสฝึกที่เกี่ยวกับปรานายามะ หรือการฝึกหายใจในหลากหลายรูปแบบ จะมีการฝึกตั้งแต่หายใจทางปากและจมูก การฝึกควบคุมลมหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่นร่วมด้วย เช่นหน้าอก หน้าท้อง และกระบังลม การฝึกเคลื่อนลมหายใจผ่านรูจมูกหนึ่งข้าง และสลับรูจมูกหายใจ การฝึกหายใจสั้นๆ แรงๆที่รูจมูกและท้องน้อย การฝึกหายใจทั้งหมดนี้นะคะ จะช่วยพัฒนาระบบหายใจให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม รวมถึงจะเสริมและฟื้นฟูปอดให้กลับมาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพอีกครั้ง และการหายใจที่ดีนั้น ควรฝึกหรือทำควบคู่ไปพร้อมกับการขยายหรือเติมความยืดหยุ่นบริเวณลำตัว ทรวงอก สีข้าง หลังและหน้าท้องด้วย เราจะฝึกเคลื่อนไหวร่างกายในอาสนะต่างๆ ไปพร้อมกับลมหายใจ เพื่อสร้างความยืดหยุ่น ความแข็งแกร่ง และต้องทนทานเมื่อต้องสูดลมหายใจลึกยาวเป็นเวลานานๆ นอกจากนี้นะคะ คลาสนี้จะช่วยบำบัดอาการตึงเครียด อาการอ่อนล้าของร่างกายลงได้ เป็นอีกหนึ่งคลาสที่ดีมากๆสำหรับเวลานี้เลยนะคะ หากฟังแล้วสนใจอยากจะลองเรียนคลาสนี้หรือคลาสอื่นๆที่หญิงมีนะคะ ตอนนี้เปิดรับสอนโยคะส่วนตัว กลุ่มและออนไลน์ ลองดูช่องทางติดต่อได้ท้ายคลิป หรือจะโทรสอบถามเข้ามากันก่อนก็ได้นะคะ นมัสเตค่ะ